สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงริยาด Saudi Arabia ว่าสำนักข่าวแห่งชาติของ Saudi Arabia หรือ เอส พี เอ เผยแพร่พระราชสารของเจ้าชาย Mohammed bin Salman มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่ง Saudi Arabia โดยมีเนื้อหาสำคัญว่าพระองค์ทรงซาบซึ้งอย่างล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระองค์เข้าเฝ้าณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทีนี้เจ้าชายโมฮัมเหม็ดเสด็จเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะทรงเป็นแขกพิเศษของรัฐบาลไทยในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มความร่วมมือเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่กรุงเทพมหานคร ขณะเดียวกันมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่ง Saudi Arabia ทรงปลาบปลื้มพระราชหฤทัยต่อการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวไทยที่มีต่อพระองค์และคณะผู้ติดตาม พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์มิตรไมตรีและความร่วมมือระหว่างสองราชอาณาจักรมีแต่จะเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ขณะที่เพจ World Update ได้วิเคราะห์สถานการณ์ระหว่าง Saudi Arabia กับสหรัฐเรื่องการซื้ออาวุธไว้อย่างน่าสนใจโดยเนื้อหาระบุว่าด้วย Saudi Arabia กับสหรัฐเพิ่งเริ่มบาดหมางกันมาตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีโจไบเดนที่กล่าวหาและพยายามนำตัวเจ้าชายมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่ง Saudi Arabia ไปขึ้นศาลที่สหรัฐด้วยข้ออ้างฝ่ายเดียวและเมื่อซาอุไปร่วมจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วกับรัสเซียและจีนจนทำให้ยกเลิกข้อตกลงเปโตรดอลลาร์คือซาอุขายน้ำมันเป็นสกุลดอลลาร์ส่วนสหรัฐขายอาวุธให้พร้อมตั้งฐานทัพประจำการทหารอเมริกัน สามพัน นายในซาอุอ้างว่าเพื่อให้การคุ้มครองจากภัยคุกคามอิหร่านส่งผลให้สหรัฐครองโลกด้วยเงินตราดอลลาร์มายาวนานเกือบ ห้าสิบ ปีและซาอุคือลูกค้ารายใหญ่ที่สุดที่ซื้ออาวุธจากสหรัฐแต่เมื่อบาดหมางกันซาอุจึงยกเลิกข้อตกลงและเปิดเสรีสกุลเงินที่ใช้จ่ายค่าน้ำมันทำให้สัดส่วนสกุลเงินเปโตรหยวนจีนเปโตรรูเบิลรัสเซียในตลาดการค้าน้ำมันโลกเพิ่มสัดส่วนสูงขึ้นและกดสัดส่วนเปโตรดอลลาร์ลงเงินที่สหรัฐพิมพ์เพิ่มไว้มหาศาลจึงเหลือเกินความต้องการชาวโลกไหลกลับต้นทางท่วมเจ้าของเงินสหรัฐจนเกิดอัตราเงินเฟ้อสูงและผลร้ายอีกด้านก็เกิดขึ้นกับระบบการคลังสหรัฐเองอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายให้เจ้าหนี้สูงดันให้หนี้สาธารณะมากที่สุดในโลกถึงราว ยี่สิบแปด ล้านล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านล้านบาททำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยตามมาในประเทศปัจจุบันความขัดแย้งกับซาอุยังไม่จบเมื่อสหรัฐร้องขอแกมบังคับข่มขู่ให้ซาอุผลิตน้ำมันเพิ่มโดยไม่สนใจภาวะโลกร้อนเพื่อส่งน้ำมันขายให้กับสหรัฐ ก่อนการเลือกตั้งกลางเทอมที่ผ่านมาเพื่อชดเชยน้ำมันรัสเซียที่สหรัฐคว่ำบาตรแต่ซาอุร่วมกับกลุ่ม โอเปก พลัส ที่มีรัสเซียเป็นขาใหญ่ไม่ยอมทำตามซ้ำยังสวนโดยลดกำลังการผลิตลงมาอีกราว สอง ล้านบาร์เรลต่อวันสร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐมากและข่มขู่จะไม่ขายอาวุธให้ซาอุวันที่ สิบแปดถึงสิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาจีนจัดงานการบินและอวกาศนานาชาติ China Air Show ครั้งที่ สิบสี่ ที่เมืองจูไห่เสมือน department store ทางการบินที่มีอุปกรณ์หลากหลายชนิดให้นานาชาติช้อปปิ้งจีนแสดงอากาศยานบิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แบบอุปกรณ์ภาคพื้นดิน ห้าสิบสี่ แบบมีนิทรรศการอีกนับพันรายการมีบริษัทเข้าชม เจ็ดร้อยสี่สิบ แห่งจาก สี่สิบสาม ประเทศผู้เข้าชมงาน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนและดูสตรีมสดออนไลน์อีก หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคนแค่ หก วันจีนขายอากาศยานได้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลำมูลค่า สองแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวนหรือ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านล้านบาทที่น่าสนใจคือซาอุช้อปปิ้งรวดราว สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ ล้านหยวนหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทโดยสั่งซื้อสินค้าอาวุธจีนดังนี้ หนึ่ง อากาศยานโดรน สามศูนย์ศูนย์ ซี เอช สี่ สอง อากาศยานโดรน ที บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สาม ขีปนาวุธ วาย เจ สองหนึ่ง อี สี่ ระบบต่อต้านอากาศยาน Silent Hunter สินค้าทุกรายการมีใช้ในกองทัพซาอุมาระยะหนึ่งแล้ว ประสิทธิภาพดี ราคาถูกกว่าสหรัฐ บริการหลังการขายเยี่ยม ทำให้ซาอุติดใจมาซื้อเพิ่มไปประจำการ และปัจจุบันเกาหลีใต้คือชาติผู้ส่งออกอาวุธใหญ่เบอร์ต้นของโลก สูสีรถต้นคอสหรัฐ โดยเกาหลีใต้เพิ่งตกลงขายอาวุธหนักหลายชนิดมูลค่าราว หกพัน ล้านดอลลาร์ให้กับโปแลนด์ เช่นจรวดหลายลำกล้อง ปืนใหญ่ รถถัง และเครื่องบินรบ ก่อนสหรัฐได้สูญเสียลูกค้าอาวุธรายใหญ่กระเป๋าหนักให้กับจีนและเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้ว ยังไม่นับรัสเซียที่ซาอุกำลังสนใจระบบคอมเพล็กซ์อาวุธไฮเทคสมัยใหม่เช่นกัน ด้วยมูลค่าการส่งออกอาวุธมหาศาลของเกาหลีใต้ที่สูงเร็วเกินไป จนอาจจะถูกลูกพี่มองว่าจะกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ของตน จึงน่าสงสัยว่าเหตุใดช่วงนี้สหรัฐจึงไปจัดซ้อมรบปั่นสถานการณ์สงครามที่คาบสมุทรเกาหลีที่ผิดปกติ จนเกาหลีเหนือหัวร้อนสาดขีปนาวุธรัวๆตอบโต้ใส่ทะเลโดยรอบ เป็นศัตรูสหรัฐนั้นอาจอันตราย แต่เป็นบริวารสหรัฐไม่รอดแน่นอน